สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูน่องไก่สับ ผัดพริกคั่วค่ะ พริกแกงคั่วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ ปิดฝาหม้อแล้วก็ผัดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดือดค่ะ ไก่ผัด พริกแกงคั่วของเราก็ สีสันเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะคั่วเขาหรือผัดไปเรื่อยๆในหม้ออย่างนี้นะคะ เราจะไม่ใส่กะทินะคะ วันนี้เราจะทำเป็น นอกกะทินะคะ เราจะไม่ใส่กะทินะคะคั่วไก่คั่วน่องไก่นะคะ ที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่กะทิ ตอนนี้ก็เดือดนะคะ สีสันก็เริ่มสวยงามนะคะ เรารออีกสักพักหนึ่งให้ไก่สุกกว่านี้นะคะ เราถึงจะปรุงรสค่ะ แล้วก็มาใส่ผัก มานะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เพราะว่าพริกแกงเราตำเองเนาะ พริกแกงตำเองค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ยังไม่เค็มมาก เมื่อกี้เราใส่เกลือไปหน่อยนะคะ ก็เหยาะน้ำปลาไปค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เป็นพริกแกงคั่วนะคะ ที่ตำเองนะคะ จะหอม อร่อย ทำง่ายๆสไตล์เราเองนะคะอาหาร เราจะใส่มะละกอค่ะ นี่ค่ะ แกงคั่วมะละกอค่ะ เรามีมะละกอหามๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ แกงคั่วมะละกอค่ะ ทั้งตำทั้งแกงนะคะมะละกอลูกนี้คุ้มมาก 75 โครนค่ะ คุ้มมากนะคะ เราเติมน้ำลงไปอีกนิดนะคะ เราต้องการมีน้ำนิดนึงนะคะ ใส่มะละกอเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะมะละกอเรานะคะ 75 โครนค่ะ ก็จะเป็นหำๆยังไม่เรียกว่าสุกนะคะ แล้วก็ เอามาตำได้แกงได้ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ 75 โครนก็ไม่แพงมากนะคะ นี่ค่ะยังไม่สุกนะคะ แค่หำๆนิดๆค่ะ เราก็เลยทำได้หลายเมนูเนาะ เมนูแกงคั่วไก่กับมะละกอค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ เราใส่พริกบด เพิ่มลงไปนะคะ ต้องการสีสันนะคะ แล้วก็ความเผ็ดค่ะ แล้วก็พริกบดตัวนี้ค่อนข้างจะเค็มนะคะ เราก็ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามารอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเรานี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่เราได้ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมอุ่นข้าวค่ะ อาหารเที่ยงง่ายๆสไตล์เรานะคะ แกงคั่วมะละกอใส่ไก่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ไม่ได้ไปเก็บใบมะกรูดมาใส่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ